แปลว่าเพดานนะครับ ก็หมายถึงว่าหลังจากหารแล้วเนี่ยถ้าเหลือเศษนะครับก็ให้ปัดขึ้น แล้วเราก็มีหน้าที่นับเฉพาะตัว di เท่านั้น แต่ก็ต้องเริ่มทั้ง array ครับ j ตั้งแต่ 1 ถึง n นะเพิ่มครั้งละ 1 เมื่อพบ ข้อมูลที่มีขนาดเท่ากับ ตัว di เมื่อออกนอกวงวนปั๊บก็ตรวจสอบครับว่า c เนี่ยมันเกินครึ่งหรือเปล่า เกินครึ่งก็ return จริงนะครับ ไม่เกินครึ่งก็ return เท็จ หลายคนอาจจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับว่าการนับตัวตรงกลางแบบนี้เนี่ยมันต้องวิ่งทั้ง array นะฮะซึ่งก็ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะให้ดีก็ควรจะเริ่มตัวตรงกลางแล้วก็วิ่งไปทางซ้ายทีวิ่งไปทางขวาทีนะครับ อย่างเช่นกรณีนี้ครับ หลังจากที่เราซ้อนแล้ว ได้ตัวตรงกลาง นะครับ เราก็เริ่ม นับ 3 ตัวตรงกลางนะครับ แต่เริ่มที่ตรงกลางแล้วก็วิ่งถอยหลังมาทางซ้าย จนกว่าจะเจอตัวที่ไม่เหมือน นับได้ปริมาณหนึ่งนะครับเราก็เริ่มตัวถัดไป แล้วก็วิ่งไปทางขวา จนกว่าจะเจอตัวที่ไม่เหมือน ก็ค้นพบว่ามี 4 ตัว แล้วก็เป็นตัวหมู่มาก เพราะฉะนั้นด้วยวิธีนี้เนี่ยการนับตัวตรงกลางนี่ก็ไม่จำเป็น ต้องนับทั้ง array นะครับ หรือในกรณีนี้ยิ่งจะใช้ได้ดีทีเดียว ในกรณีที่มันไม่ใช่ตัวหมู่มากนะ เพราะมันจะเร็ว คือพุ่งไปตรงกลางปั๊บเนี่ยนะครับ อย่างกรณีนี้ ปั๊บเดียวก็รู้ละนะ ว่าหยุดได้แล้ว อีกครั้งหนึ่ง ก็หยุดได้แล้ว นะครับแล้วพบว่ามี 2 ตัวไม่มีตัวหมู่มาก อันนี้ก็เป็นกรณีที่ปรับปรุงมาจากกรณีเมื่อกี้นะครับ ซึ่งต้องวิ่งทั้ง array งวดนี้ไม่จำเป็นต้องวิ่งทั้ง array นะครับ ก็ได้ algorithm ที่เขียนเป็น pseudocode ดังนี้ครับ รับ array d มานะ เริ่มด้วยการ sort หลังจากนั้นก็ i สนใจตัวตรงกลางนะครับ c เป็นตัวนับ วิ่งรอบแรก นะก็คือ j เริ่มที่ i ตราบเท่าที่ j ยังมากกว่าเท่ากับ1นะครับ คือไม่ตกขอบ array ทางด้านซ้าย นะครับ และก็ มีค่าเท่ากับตัวที่ต้องการ เราก็ถอยหลัง j แล้วก็เพิ่มค่า c นะเพราะฉะนั้นจะหยุด อย่างเช่นกรณีเมื่อกี้ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะไปหยุดที่ตรงนี้ พอนับตรงนี้เสร็จปั๊บงวดนี้ต่อไปก็จะเริ่มที่นี่ คือเริ่มที่ตำแหน่ง i นะครับบวกไปอีก1นะตำแหน่ง i บวกไปอีก1นะครับตราบเท่าที่ยังไม่ล้น array ทางด้านขวา คือ j เนี่ยมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ มันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราจะหยุด เมื่อ มันไม่เท่า เพราะฉะนั้นถ้ามันเท่าจะวิ่งต่อ ซึ่งก็คือการค้นต่อบวกต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นลูปบนวงวนบนก็มีหน้าที่วิ่งไปทางซ้าย วงวนขวาก็วิ่งไปทางขวา วงวนล่างก็วิ่งไปทางขวานะครับ เมื่อจบแล้วก็เข้ากรณีเดิมครับ ก็คือ แล้วเรานับได้เกินครึ่งหรือไม่ ถ้าใช่ก็คืนจริง ไม่ใช่ก็คืนเท็จ เราก็ได้ algorithm อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ ถ้าเราลองทำการทดลองดูก็จะพบว่ามีประสิทธิภาพที่ยังไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับกับอันก่อนหน้านี้ นะแต่ยังไงก็ตามจะแตกต่างกับวิธีที่1แน่นอนที่นำเสนอมา ตอนนี้ขอแหวกแนวออกไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อให้เห็นแนวคิดว่า algorithm เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีรูปแบบ ที่มีระบบ อย่างที่นำเสนอมาเนี่ยนะครับเรามาดูกรณีนี้ครับกรณีนี้บอกว่าไม่ต้องซอสละสุ่มเอาเลย นะฮะไม่ต้องเสียเวลาไปเรียงลำดับข้อมูลนะครับ มีข้อมูลมาใน array เนี่ยก็สุ่มมาสักตัวแล้วก็นับเอาก็แล้วกัน แน่นอนครับฟังอย่างนี้ก็รู้สึกนะครับว่า algorithm ท่าทางจะผิดนะ ลองดูต่อไปนะครับ สมมติในกรณีนี้เราได้รับ algorithm นี้นะ ผมสุ่มมาตัวหนึ่ง สมมติเป็นตัวนี้นะครับ นับแล้วเนี่ยก็พบว่า4มีตัวเดียว นะเพราะฉะนั้นก็ ไม่มีตัวหมู่มาก ให้สังเกตนะครับว่า ชุด array ชุดนี้เนี่ยไม่ว่าผมจะสุ่มได้ตัวไหนก็ตามเนี่ยนะครับคำตอบจะบอกออกมาว่าไม่มีตัวหมู่มาก นะครับเพราะว่า ตัว array จริงๆเนี่ยมันไม่มีตัวหมู่มากเราสุ่มตัวไหนมานับก็ตามเนี่ยก็ย่อมไม่ใช่ทั้งนั้น งั้นสำหรับกรณีนี้เราจะได้คำตอบถูกเสมอ มาดูกรณีนี้ครับ กรณีนี้เนี่ยเราได้ array มาซึ่งถ้าดูในเนื้อ array แล้วเนี่ยนะครับเราจะพบว่า มันมีเลข3เป็นตัวหมู่มาก ลองสุ่มดูครับ สมมติสุ่มได้เลข3แน่นอนครับ นับแล้วเนี่ยก็จะพบว่า3มี4ตัว ซึ่งก็พบว่า array นี้มีตัวหมู่มาก ก็ให้คำตอบที่ถูกต้อง บางคนอาจจะบอกว่าอันนี้นี่เข้าข้างตัวเองหรือเปล่าผมสุ่มใหม่โอ้ได้3อีกละ แน่นอนครับนับใหม่ก็ต้องได้4แล้วก็ได้คำตอบที่ถูกต้อง แต่หลายคนเห็นตรงนี้แล้วคงจะบอกว่าอันนี้โกงนี่ครับทำไมไม่ลองนับแล้วได้ตัวอื่นล่ะลองสุ่มแล้วได้ตัวอื่นล่ะอย่างเช่นกรณีนี้ สุ่มแล้วได้1นะฮะลองนับดูนะครับ แน่นอนครับ1มีอยู่2ตัวเท่านั้น ก็สรุปว่าไม่มีตัวหมู่มากซึ่ง เป็นคำตอบที่ผิด แล้วเรายอมรับ algorithm ประเภทนี้เหรอครับที่มีโอกาสที่จะผิด ก็ถูกต้องครับยอมรับไม่ได้แหละครับ นะ มาลองดูนะครับ algorithm นี้จะเขียนยังไงนะ ก็ สุ่มเลยเริ่มตัวนับนะครับ c เท่ากับ0แล้วก็สุ่ม เขียนอย่างนี้หมายว่าเราเรียกฟังก์ชันนะครับที่ส่งค่า ตัวน้อยไปยังตัวมากนะครับแล้วก็ให้เขาสุ่ม ค่าระหว่างค่านี้เพราะฉะนั้นก็จะสุ่มค่า1ถึง n ออกมาเก็บไว้ที่ตัวแปร i ก็คือสุ่มช่องใน array d ที่ได้รับ แล้วก็มาลุยนับเลยนะครับว่าตัวไหนเท่ากับ di บ้าง เท่าก็เพิ่มค่า c ไปเรื่อยๆในที่สุดแล้วเนี่ยก็ ตรวจสอบนะครับว่า c มันเกินครึ่งหรือเปล่า ถ้าไม่เกินครึ่งก็ คืนเท็จไป เราจะเห็นอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าถ้า array D ที่ได้รับเนี่ยไม่มีตัวหมู่มากนะครับคำตอบจะจริงถูกต้องเสมอคำตอบจะถูกต้องเสมอนะครับไม่ใช่จริงเสมอถูกต้องเสมอเพราะว่าเราสุ่มตัวไหนมาก็ได้คำตอบว่ามันไม่ใช่ตัวหมู่มาก แต่ถ้า D เป็น array ที่มีตัวหมู่มาก ถ้ามีตัวหมู่มากนะครับโอกาสที่เราจะสุ่มได้ตัวหมู่มากเนี่ย มันย่อมเกินครึ่งจริงไหมครับ เพราะว่าตัวหมู่มากมันมีอยู่ เกินครึ่งหนึ่งของ array แต่นี่เราสุ่มมาตัวหนึ่งเนี่ยโอกาสที่เราจะพลาด ไม่ได้ตัวหมู่มากเนี่ยก็ย่อมน้อยกว่าครึ่งซึ่งนั่นจะให้คำตอบที่ผิด ให้เราสรุปได้อย่างหนึ่งว่า โอกาสที่ ของจริงมีตัวหมู่มากเนี่ยนะครับแต่สุ่มแล้วไม่ได้เนี่ย จะน้อยกว่าครึ่ง อันนี้ก็จะยังไม่ใช่เหตุผลนะครับที่ตัดสินใจให้เราใช้ algorithm นี้นะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามมันให้โอกาสที่จะผิดเนี่ยสูงพอสมควรนะถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าครึ่งก็ตาม เราสามารถปรับปรุงตรงนี้ได้ครับเราสามารถปรับปรุงความน่าจะเป็นที่จะได้คำตอบที่ผิดเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้มันน้อยกว่าครึ่งเนี่ยให้มันน้อยลงเรื่อยๆได้ครับโดยการ ทำกระบวนการนี้เนี่ยซ้ำๆไปเรื่อยๆครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคำตอบที่เป็นเท็จ เราก็บอกว่าลองซ้ำใหม่ดูซิ นะถ้าก็นับแล้วเนี่ยก็ยังเป็นเท็จอยู่นับแล้วก็บอกไม่มีตัวมากเราก็ยังไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ ก็นับซ้ำใหม่นับซ้ำใหม่ไปเรื่อยๆครับ สมมุติเราเขียนอย่างนี้นะครับลองทำสัก30ครั้ง เนี่ย k ตั้งแต่1ถึง30ลองทำ30ครั้งนะ30ครั้งแต่ละครั้งทำอะไรก็ทำแบบเมื่อกี้นี้ครับ นะคือ สุ่มมาตัวหนึ่งนับ นะครับ แล้วก็ทดสอบดูซิ ถ้าเป็นจริง ถ้าเป็นจริงก็แสดงว่าเราเจอพยานแล้วนี่ฮะ ว่ามันมีตัวหมู่มากจริงๆก็คืนจริงไปได้เลยแต่ถ้าไม่จริงเรากลับไปทำใหม่กลับไปทำใหม่กลับไปทำใหม่นี้เรื่อยๆแน่นอนครับถ้าเราสุ่มทุกครั้งเนี่ยแล้วไม่เจอตัวหมู่มากสักทีหนึ่งนะครับ โอกาสเช่นแล้วจริงๆแล้วมันมีจริงๆเนี่ยนะครับโอกาสเช่นนั้นน้อยมากครับเพราะว่าเราคงไม่เขาเรียกว่าโชคร้ายซ้ำซากนะครับ โอกาสที่เราจะ ครั้งแรกแล้วสุ่มแล้วไม่พบตัวหมู่มากเนี่ยนะครับ ทั้งที่มันมีจริงๆเนี่ยก็คือน้อยกว่าครึ่งใช่ไหมครับโอกาสครั้งที่2เนี่ยที่จะเป็นสภาพเดียวกับโอกาสที่1เนี่ยนะครับก็ยังเป็น1/2กำลัง2โอกาสที่3ที่จะเหมือนกับ2ครั้งแรกก็คือของจริงมีแต่กลับสุ่มแล้วไม่มีเนี่ยนะครับสุ่มแล้วไม่พบตัวนั้นเนี่ยก็เป็น1/2กำลัง3เพิ่มไปเรื่อยๆครับ นั่นก็คือถ้าสมมุติว่าผมทำทั้งหมดนะ30ครั้ง แล้วโอกาสที่ของจริงเนี่ยมันมีตัวหมู่มากแต่เรากลับไม่พบ มันจะน้อยกว่า1/2ยกกำลัง30ครับ ซึ่ง1/2ยกกำลัง30เนี่ย2ยกกำลัง30นี่ก็คือ1ก็คือพันล้าน เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้โชคร้ายแบบนี้นะครับก็คือ1ในพันล้าน บางคนอาจจะบอกว่าแหมแต่มันก็ยังเป็นโอกาสที่ผิดนะ เราก็ต้องเข้าใจอย่างนึงนะครับว่า โอกาสที่อะไรมันผิดพลาดเนี่ยมันมีทั้งเสมอนะครับ แม้กระทั่งโปรแกรมเราเขียนถูก โอกาสซึ่งฮาร์ดแวร์ที่เราใช้อยู่เนี่ยทำงานผิดพลาดเนี่ยก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่า ฮาร์ดแวร์ที่เราซื้อมาทุกเครื่องจะทำงานถูกต้องเสมอไป เพราะฉะนั้นในบางมุมเนี่ยนะครับ ลักษณะของ algorithm แบบนี้เนี่ยก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจเหมือนกันที่เราเรียกว่า randomized algorithm เนี่ยนะครับคือ